ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงกรุงธนก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอหอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำไอหอยดำดำฉันคัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว
อ่า
หอยเล็กหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถมสองกิโล
โอ้โห
ตำตำตำชอบหอยอะไรละมาเลือกเอาเอง
จะจะจะ
อย่ามัวนั่งเลงเดี๋ยวหอยโมโห
โอ้โหหอยโมโห
เห็นแค่เปลือกหอยร้องโอโหนี่ถ้าปากหอยอ้าแล้วจะตาโตแม่พอชั่งกิโลแล้วจะบอกไม่แพง อยากได้สนใจเชิญจับจอง หอยดองหอยคลองและหอยแครง หอยแมงผู้กำลังหุบแหมหอยจุ๊บแจงหอยสั่งนะยาวเป็นแท่งแม้นอนตะแคงกาบเป็นมัน
โอ้โห
อ้าเร็วไปหน่อยแล้วก็ไม่พอใจ แม้พออ้าไม่ไหวแล้วกระแทกกระทัน
โอ้โหมีกระแทกด้วย
ไอ้หอยดีๆบีเสียจนยานหอยบานๆได้ขยำขยี้แม่หอยดีๆบีบเสียจนบวม
โอ้โหบีบจนบวม
แล้วเอื้อมมือไม้ดึงหอยแคลงก่อน
เออ
หอยแมงผู้ก็ค้อนวิทำกาบหย่อนไปเหมือนนวม
นั่น
แสนเสียดายพวกผู้ชายในกำกวมเจ้าหอยมารวมและจะบี้ให้บวมไปเสียทั้งลำ
โอ้
จะแกะทีเดียวเสียทั้งคอก
ทั้งคอกเลย
แม้พอแกะไม่ออกขยี้ขยำ ลองคิดบ้างสิมันมีกรรมหอยเล็กนิดเดียวไม่ควรทำจะสร้างเวรสร้างกรรมกับหอยทำไม
เออ
ก่อนจะลายังหันหน้ามาโบกมือ
โอ้โหโบกมือด้วย
อดหอยเพียงมือก็คงไม่ถึงตาย หอยเล็กหอยน้อยเก็บไว้อีกหน่อยอย่าเพิ่งทำลาย เอาไว้หอยหนูใหญ่แล้วแกะสบายบ่หอยหนูโต
โอ้โห
ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงกรุงธนก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอหอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำไอหอยดำดำฉันคัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว
อ่า
หอยเล็กหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถมสองกิโล
โอ้โห
ตำตำตำชอบหอยอะไรละมาเลือกเอาเอง
จะจะจะ
อย่ามัวนั่งเลงเดี๋ยวหอยโมโห
โอ้โหหอยโมโห
เห็นแค่เปลือกหอยร้องโอโหนี่ถ้าปากหอยอ้าแล้วจะตาโตแม่พอชั่งกิโลแล้วจะบอกไม่แพง อยากได้สนใจเชิญจับจอง หอยดองหอยคลองและหอยแครง หอยแมงภู่กำลังหุบแหมหอยจุ๊บแจงหอยสั่งในยาวเป็นแท่งแม้นอนตะแคงกาบเป็นมัน
โอ้โห
อ้าเร็วไปหน่อยแล้วก็ไม่พอใจ
อ้าว
แม้พออ้าไม่ไหวแล้วกระแทกกระทัน
โอ้โหมีกระแทกด้วย
หอยดีๆบีเสียจนยานหอยบานๆแล้วขยำขยี้แม่หอยดีๆบีบเสียจนบวม
โอ้โหบีบจนบวม
แล้วเอื้อมมือไม้ดึงหอยแคลงก่อน
เออ
หอยแมงภู่ก็ค้อนอุ้ยทำกาบหย่อนไปเหมือนนวม
นั่น
แสนเสียดายพวกผู้ชายในกำกวมเจ้าหอยมารวมและจะบี้ให้บวมไปเสียทั้งลำ
โอ้
จะแกะทีเดียวเสียทั้งคอก
ทั้งคอกเลย
แม้พอแกะไม่ออกขยี้ขยำ ลองคิดบ้างสิมันมีกรรมหอยเล็กนิดเดียวไม่ควรทำจะสร้างเวรสร้างกรรมกับหอยทำไม ก่อนจะลายังหันหน้ามาโบกมือ
โอ้โหโบกมือด้วย
อดหอยเพียงมือก็คงไม่ถึงตาย หอยเล็กหอยน้อยเก็บไว้อีกหน่อยอย่าเพิ่งทำลาย เอาไว้หอยหนูใหญ่แล้วแกะสบายบ่หอยหนูโต
โอ้โห
ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงกรุงธนก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอหอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำ ไอหอยดำดำฉันคัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยเล็กหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถมสองกิโล
โอ้โห
จำจำชอบหอยอะไรละมาเลือกเอาเอง
จะจะจะ
อย่ามัวนั่งเลงเดี๋ยวหอยโมโห
โอ้โหหอยโมโห
เฮ้ยเห็นแค่เปลือกหอยร้องโอ้โหนี่ถ้าปากหอยอ้าแล้วจะตาโตแม่พอช่างกิโลแล้วจะบอกไม่แพง อยากได้สนใจเชิญจับจอง หอยดองหอยคลองและหอยแครง หอยแมงภู่กำลังหุบแหมหอยจุ๊บแจงหอยสั่งนะยาวเป็นแท่งแม้นอนตะแคงกาบเป็นมัน
โอ้โห
อ้าเร็วไปหน่อยแล้วก็ไม่พอใจ
อ้าว
แม้พออ้าไม่ไหวแล้วกระแทกกระทัน
โอ้โห